สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่องอาจี New Car Family ค่ะ วันนี้อาจีพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม XPeng สาขาประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ แล้ววันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปทำการทดลองขับค่ะ กับตัว XPeng จี ซิก ค่ะ แต่ในรุ่นที่จะพาทุกคนไปทดลองขับจะเป็น Long Range นั่นเองค่ะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับแรงม้าค่ะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวค่ะ การขับขี่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะ อยู่ที่ หกจุดสอง วินาทีค่ะ Top Speed อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คันนี้ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ด้านหน้าตัวรถจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวในรุ่น Standard หรือว่าตัวรุ่น Long Range เนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ แล้วก็แล้วก็สัญลักษณ์ของตัวรถเนี่ยเหมือนกันเลยนะต่างกันแค่ความจุแบตเตอรี่แล้วก็การระยะทางในการขับขี่นั่นเอง ตัว Long Range ค่ะอ่าตัว Long Range เนี่ยระยะทางตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะนี่ทางฝั่งด้านหน้านี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของทาง XPeng ค่ะ ไฟหน้า ตรงไฟด้านหน้าข้างบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวเขาก็จะสวยเลยทั้งสองข้างหรือสัญญาณไฟฉุกเฉิน ฝั่งด้านล่างค่ะ ที่อยู่ติดกับอาจีเนี่ย ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เลย มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติค่ะ มีระบบ Follow Me Home แล้วก็ทางฝั่งด้านหน้ายังมีตัวระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหน้าให้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำการทดลองขับกันค่ะ ตามอาจิไปทดลองขับกับตัว XPeng จี ซิก ในรุ่น Long Range กันได้เลยค่ะไป นี่คันนี้ เปิดง่ายสะดวกสบายแล้วก็ก้าวเข้ามาด้านในเลยค่ะ ก้าวเข้ามานั่งด้านในตัวรถเรียบร้อยค่ะ เขาจะมีระบบ Welcome Seat แล้วก็นี่เลย Memory Seat ให้ด้วยนั่นเอง เราได้ทำการบันทึก Memory Seat ของตัวเบาะไว้แล้วเรียบร้อย แต่ก็ต้องปรับอีกนิดนึงทุกคน ด้วยความที่เราจะต้องใช้บริเวณด้านหน้าตัวรถนะ ก่อนที่จะพาทุกคนไปทำการทดลองขับค่ะ นี่เห็นไหมเขาจะมีขึ้นตำแหน่งให้อ่ะบันทึกไว้ก่อน แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเวลาเราปรับเบาะเราต้อง ใช้ตัวกระจก เขาก็จะมีแจ้งให้เราว่าเราสามารถปรับด้านไหนได้บ้าง ปรับขึ้นปรับลงใช้ตัวสกอร์ได้เลย เอาให้มันพอดีระดับสายตาของเราค่ะ เดี๋ยวอาจิใช้ทางฝั่งด้านขวาด้วย เหมือนกันใช้ตัวปุ่มมัลติฟังก์ชันด้านในตรงนี้ได้เลย บนพวงมาลัยค่ะ หลังจากบันทึกเสร็จแล้วแล้วก็กดออก แล้วก็มาดูที่ระบบแอร์ระบบปรับอากาศกันว่าเราต้องใช้งานอะไรแบบไหนยังไง พวงมาลัย อ่ะ อันนี้เรียบร้อยเราไปที่ตัวรถตั้งค่ากันก่อน อยากจะบอกทุกคนว่าตัวหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยก็จะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือทุกอย่างทุกสิ่งจะอยู่ในนี้หมดเลยนะยกเว้นการใช้งานตัวหน้าต่างหรือว่าการเปิดเพิ่มเสียงลดเสียงมันก็จะสามารถใช้งานบนพวงมาลัยได้ ตรงด้านนี้เราจะต้องดูโหมดการขับขี่ของเราก่อน แล้วอาจิเลือกเป็นโหมดสปอร์ตไว้นะ แล้วก็มาดูที่ แป้นทุกอย่างจะเป็นโหมดสปอร์ตหมดเลย แล้วก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มแล้ว ตั้งค่าการแจ้งเตือนระบบต่างๆนี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขับได้อีก สามร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะเขาจะมีตัวเล็กๆสัญญาณ หรือว่าสัญลักษณ์ที่อยู่หน้าจอ อันนี้ตั้งค่าเสร็จหมดแล้ว ตัวหน้าจอนี่ปะเดี๋ยวเราไปทำการทดลองขับกัน ก่อนไปก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัย ทุกครั้งนะคะ เวลาคาดเข็มขัดนิรภัยอาจีจะวางข้างล่าง แต่วันนี้ไมค์เราอยู่ข้างบน ก็ยังต้องอยู่ข้างล่างอยู่ดีเข็มขัด เรียบร้อยแล้ว ตั้งค่าการใช้งานเรียบร้อยหมดแล้ว กระจกมองหลัง โอเค กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา คุณนะทำการชาร์จ เมื่อกี้เราตั้งค่าการชาร์จไว้ ฝั่งด้านหน้า โอเค ไปดีกว่า ใช่เราก็มองหาเกียร์ป่ามเกียร์อยู่ตรงนี้ทุกคน แล้วอาจียังต้อง บุ๊กตำแหน่งเบาะใหม่ด้วยนะ ให้มันเข้ากับตัวการขับขี่ ไปกันค่ะ อาจจะได้ยินเสียงแอร์เย็นนิดนึง ใช้ตัวก้าน เกียร์ด้านหลังค่ะ ตรงพวงมาลัยได้เลย อึ๊บแป๊บนึงพี่มด พี่มดไต่ ไป ขับออกไปได้เลย นี่ค่ะ อ่า เฮ้ย อยากจะเอนเบาะให้แป๊บนึงนะ เบรกแป๊บนึง อึ๊บ โอเค มี auto brake hold ให้ มีสัญลักษณ์แจ้งเตือน อันนี้ยกขาขึ้นแล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ มันไม่พอดี <laughs> ขอขอนิดนึง โอเค อ่า นั่งให้ปกติเลยนะ อ่า ไป ไปเลย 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 แดด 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 นี่ที่บังแดดก็โอเค จะบอกว่า นี่จะเป็นครั้งแรกของเราที่จะได้ทำการทดลองขับ XPeng ด้วย จะบอก นั่งเบาะนุ่มสบายมากเลยนะ เบาะนุ่มนั่งสบาย เดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนทุกคน อืมเขาเร่งมาไกลเลยอะ รถเยอะเนาะ แต่มาได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าโชว์รูมติดกับ ถนน เลียบด่วนรามอินทราเอกมัย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตออกไปก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ ปิด นี่ ได้อยู่ ช่วงล่างแน่นมาก แล้วก็โหมดสปอร์ตขับได้สบายเลยทุกคน ฮึบ อ้าวโห รุนแรงเหมือนกันนะ ด้วยความที่แรงม้าเขาเยอะนะ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เขาจะมีระบบแจ้งเตือนต่อให้เราเปิดไฟเลี้ยวเมื่อกี้ยังมีติดๆขึ้นมานะ นี่ ขับได้เลย อุ๊ย มีตัวกล้องบอกด้วย ว่ามุมอับ ทางไหนด้านซ้ายด้านขวากล้องชัดเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้ ขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยวค่ะ เบรกก็ตามระยะการใช้งานเลยนะ เบรกเขาอะ แต่อัตราเร่งก็ถือว่าดีนะสำหรับโหมดสปอร์ต เราจะกลับรถนะคะ นี่ กลับรถใต้สะพานใช่ไหม ข้างหน้าได้ไหม ไม่ใช่ ข้างหน้าจะเป็นสะพานทุกคน อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเราตรงไปดีกว่า ยังไม่กลับรถ เพราะเดี๋ยวเราจะลองใช้อัตราเร่งกันด้วย นี่ ก็คือด้วยความที่ตัวรถเขาเขาเรียกว่าอะไรอะกว้างใช่ไหม เขากว้างเขาใหญ่ แล้วเขาสูงอย่างเงี้ย อาจจะมีช่วงล่างที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะก็คือเกาะถนนได้แน่น ช่วงล่างไม่กระด้าง สามารถนั่งได้สบายค่ะ แล้วยิ่งที่สำคัญเลยคือตัวเบาะเนี่ยนุ่ม พอดีตัวด้วย ทัศนวิสัยด้านหน้านี่ก็คือมองเห็นได้ชัด กระจกมองข้างเราปรับแล้วเรียบร้อย เขายังมีเตือนข้างๆหน้าจอชัดมากเลย หน้าจอตัว Entertainment ชัดมาก นี่ แล้วก็จากที่ขับมาเมื่อกี้นี้ เราจะได้ยินเสียงลม แต่ลมเป็นลมแอร์ข้างในนะ ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย ค่อนข้าง เก็บเสียงได้ดีเหมือนกันสำหรับภายในห้องโดยสาร เก็บเสียงดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะกลับรถด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้ เราถือว่าได้ทำการทดลองขับแล้วก็นั่ง อันนี้เป็นครั้งแรกที่นอนเหมือนกับว่าเอียงเบาะนั่งอย่างนี้นะ ปกตินี่จะนั่งตัวตรงกว่านี้นี่อันนี้นั่งสบาย ภายในห้องโดยสารกว้าง ระบบความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงเลย คือมีเยอะ Adaptive Cruise Control เตือนรถออกนอกเลน มีรักษารถให้อยู่ในเลนตัวหน่วงพวงมาลัยกลับให้ ยังมีตัวพวงมาลัย เออใช่ เราลืมตั้งพวงมาลัยอุ่นร้อน ลองดูไหม ตั้งได้ไหม ตั้งตัวรถได้ไหม นี่พวงมาลัยอุ่นร้อน จริงๆอ่ะต้องให้ผู้โดยสารตั้งให้ไม่เป็นไรค่ะ แต่เขามีเขามีให้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราขับไปแล้ว โอ้โห ลืม เมื่อกี้นี้มีน้ำเราน่าจะเหยียบน้ำไปเลยนะ เราจะได้รู้ว่าระยะของเขาเป็นยังไง อ่า นี่โหมดสปอร์ตไงทุกคน มันอาจจะมีการเร่ง มีการเบรกที่นี้ด้วย มีการแจ้งเตือนมาว่าระวัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถภายภายนอกตัวรถ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน นี่มองเห็นได้อย่างชัดเจน นั่งได้สบาย มองข้างหน้าได้ เพราะว่าจีบยกเบาะขึ้นนะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า มีตัวเบาะปรับให้ อยากจะได้ แต่เบาะปรับมันเป็นเบาะปรับสีฟ้าเนาะ น่าจะเป็นเบาะเย็น อ่า น่าจะเป็นเบาะเย็น เราต้องข้ามสะพานกลับนะคะ ทุกคน นี่ข้ามสะพานกลับแล้วเดี๋ยวไปกลับรถจากทางด้านหน้ากัน ก็ใช้งานได้ เฮ้ย อันนี้โอเค พวงมาลัยจับได้ถนัดมือด้วย ขอใช้ความแรงความเร็วได้ไหม เฮ้ย โหมดสปอร์ต ชิดด้านหน้าได้เลย อ่า อุ้ย เบรกก็โอเคนะ มันอยู่ที่เราเบรกด้วยแหละ ว่าเราอยากจะเบรกแบบไหน แบบนุ่มนวล นี่ รถติดแค่ไหนก็เอาอยู่นะ สำหรับ XPeng คันนี้ แอร์เย็น ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วย แล้วยิ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าอย่างอาจีอย่างเงี้ยใช้โทรศัพท์ค่อนข้างหลายเครื่องเงี้ย เราจะต้องใช้งาน เขาจะมีแจ้งเตือนว่ามีรถมาข้างหลังนะ ก็คือมีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้สองตำแหน่ง วางซ้ายวางขวาได้เลย เดี๋ยวเราจะต้องออกซ้าย เพราะว่าเราจะไม่เข้าทางด่วนนะทุกคน มองนิดนึง นี่เขาจะมีสภาพแวดล้อมบอกแจ้งเตือนว่ามีรถนะโอ้ยกล้องชัดเหมือนกัน กล้องชัดมาก แล้วกล้องใหญ่มาก ตัวมุมมองของตัวกล้อง จุดนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเรดาร์ ฮะ เรดาร์สิบสองตำแหน่ง มีกล้องสิบสองจุด แล้วก็ตัวชิปเซตที่เขาให้มาเป็น Snapdragon Qualcomm แปดหนึ่งห้าห้า อ่า ตัวประมวลผลก็จะเป็น NVIDIA อ่า NVIDIA นี่ข้างหน้าจะมีน้ำทุกคน เขาจะมี จริงๆลุยได้นะ รถ รถไฟฟ้าเนี่ยสามารถลุยได้เลย สูงเขาสูงอยู่นะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ประมาณเมตรหก อ่า แล้วก็ความกว้างเนี่ยให้ความกว้างเขาเลย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้างมาก นั่งได้สบาย อึบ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 นี่ อ่ะก็จะมีแจ้งเตือนมอเตอร์ไซค์ด้านหน้า ทำให้เราได้หมด อันนี้ดี หลังคาด้านบนดีกว่า เพราะว่าทุกคนคงบอกว่าแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ย แล้วด้านบนเนี่ยหลังคาเป็นยังไง บอกได้เลยว่าไม่ร้อน ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อน ต้องลองจอดตากแดดนานๆดูอีกทีหนึ่ง แต่อันเนี้ยรู้สึกเลยว่าไม่ร้อนศีรษะ ไม่ร้อนหัว สามารถขับขี่ไปได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นฝ้าหรือว่าตัวรังสี ยู วี จากทางกระจกด้านบน เขามีตัวฉนวนรังสี ยู วี อยู่แล้ว ดูตรงพวงมาลัย หมุน วิหมุนได้อย่างนี้ จับตรงกลางแล้วหมุนได้เลย อ่า นี่ มือเดียวได้ เราต้องดูข้างๆ โอเค อุ้ย โทษค่ะ อ่า จังหวะมันเป็นโหมดสปอร์ตด้วยนะทุกคน แล้วก็มันติดหลังเหมือนกันนะ ผู้โดยสารด้านหลังนี่ถึงขั้นหลังติดเบาะแล้วอะ่ะ เราเหยียบจังหวะเร่ง อ่า นี่ แล้วก็เมื่อกี้นี้เราขับไปออกไป เราขับกลับมา มาง่ายๆเลยค่ะ เลยไข่หวานบ้านซูชิมานิดนึง แล้วก็จะมีทางฝั่งของเอ่อโชว์รูม ติดกับเต็นท์รถมือสองห้าห้าห้าค่ะ นี่ เราเลี้ยวเข้านี่เลย จะเห็นสัญลักษณ์ของ XPeng อยู่ นี่แล้วก็เลี้ยวขึ้นไปได้เลย เข้ามาทำการทดลองขับได้ค่ะ แล้ววันนี้ยังไม่หมดแค่นี้ เราจะพาทุกคนทำการอ้าวถอยจอดตรงช่องถอยจอดตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เห็นไหมก็จะมีเส้นตรงนี้ให้ แล้วเวลาเราจะถอยจอด เราก็ดูเลน มีเลนให้ มีรถข้างๆ มีช่องขวางรถอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปทางด้านหน้า เราก็ขึ้นไปได้เลยแบบนี้ นี่ออกขวา อ่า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 แล้วก็เวลาจะเข้าช่องจอด เราก็ถอยอย่างนี้ นี่เขาก็จะมีเลนให้แบบนี้ แล้วก็จะมีระยะระหว่างตัวรถให้ เออ อันนี้ดีนะ เพราะว่าเราจะได้กะการจอดได้ง่ายด้วย ว่ามีตัวรถอยู่หรือว่าไม่มี อันนี้ก็อย่างนี้ แค่นี้ก่อน แต่เดี๋ยวเราไปทางฝั่งด้านในกัน จะไปนั่งทอล์กกันด้วยปึ๊บกล้องชัด กล้องถอยชัด โอเค ขออนุญาตหยุดก่อน ก่อนที่จะไปข้างใน คาด belt ถอด belt ออก นี่ก็จะเป็นการทดลองขับค่ะ กับตัว XPeng จี หก ของช่อง AJI New Car Family ค่ะ สรุปเลยช่วงล่างโอเค เกาะถนนแน่นหนึบแล้วก็โหมดสปอร์ตเมื่อกี้นี้เร่งได้สะดวกสบาย แม้ว่ารถจะดูโอ่โถงใช่ไหมเพราะว่าภายในห้องโดยสารกว้าง แต่ขับขี่ในตัวเมืองได้คล่องตัว แล้วก็สามารถไปต่างจังหวัดระยะทางไกลๆได้สะดวกสบายสำหรับ XPeng จี หก ค่ะ คันนี้จะเป็นในรุ่น Long Range นะ ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี แล้วก็แรงม้า สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้าก็ถือว่าเหลือเฟืออยู่สำหรับในการใช้งาน อย่างเช่นไปต่างจังหวัด สี่ร้อย กิโลเมตรไปกลับก็สามารถชาร์จไฟครั้งหนึ่งแล้วกลับได้เลยสะดวกสบาย ใช้งานตัวเมืองก็ได้สะดวกอีกด้วย มีโหมดให้ใช้งานโหมดเงียบ หรือว่าการพักผ่อน ก็มีให้เราได้เลือกใช้งานเหมือนกันสำหรับรถคันนี้จะไปแคมปิ้งก็สบายด้วยค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ค่ะ กับทางโชว์รูม XPeng สาขาประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ สามารถ search ตามนี้ได้เลย แล้วก็มาได้ที่นี่เลย มีทั้ง Google Map ให้ มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้เรียบร้อยเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ ไป อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปทำการถอยจอดแบบให้ตัวรถถอยจอดให้เราเองนั่นเองอ่ะไปเนี่ยเราทำการหาช่องเรียบร้อยหมดแล้ว เจอติ๊กถูกหมดแล้ว เราก็จะต้องทำการกดเริ่มต้น auto park ค่ะ อันนี้ อันนี้อาจิปล่อยมือแล้วนะ แล้วก็ขาด้านล่างนั่งสบายๆแล้วนะ เสียวนิดนึงทุกคน เพราะว่า อ่า นี่ก็จะมีมุมมองของตัว กล้องให้เรา อันนี้เขาถอยให้เรา เขาจะไม่พาเราไปไหนใช่ไหมนี่ หมุนให้เอง นอกจากจะออกจากที่แคบโดยการใช้สมาร์ทโฟนแล้วยังสามารถจอดรถเองได้ เออ ดี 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 อ่า โอเค เขาจะคืนพวงมาลัยให้เราไหม โอเค อันนี้ดี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่โชว์รูม XPeng ค่ะ สาขาประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ แล้ววันนี้จะพาทุกคนมาทำการ เรียนรู้แอปพลิเคชันค่ะผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเอง กับตัว XPeng จี หก คันนี้ค่ะ แอปพลิเคชันเนี่ยรองรับได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android
แล้วก็ Android ใช่ค่ะ
โอเค
หนึ่ง user สามารถใช้ได้อีก ห้า เครื่องให้คนในบ้านได้เลยค่ะ
ห้าเครื่อง
ใช่สามารถที่จะ Memory ในการระบบขับขี่หรือว่าตำแหน่งเบาะจากตัวแอปพลิเคชันได้เลย
โอ้ กดแกล้งกันกระจายเลยค่ะทีนี้อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาสอนเลยค่ะว่าใช้อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ อันดับแรกเลยเราจะทำการลงทะเบียนให้ลูกค้าค่ะ
อ่า
อย่างน้อยก็รอประมาณไม่เกิน สาม วันในการ register ให้เสร็จค่ะ หลังจากที่ใช้งานได้เสร็จแล้วรถเราอะค่ะ จะขึ้นในตัวแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ตัวแอปพลิเคชันเนี้ยค่ะ จะบอกในเรื่องของระยะกิโลเมตรที่วิ่งได้
อ๋อ
ต่อแบตเตอรี่ที่เหลือในรถอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สามารถสั่งล็อกรถ เปิดหน้าต่างหรือว่าเปิดฝาท้ายนะคะจากตัวหน้าจอได้หมดเลย
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่เขาลองดูอ่ะสั่งล็อก
ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นการปลดล็อกก่อนค่ะ
เอาปลดล็อกนะ
ปลดล็อกกระจกก็จะกางออกมาค่ะ
อ่าแล้วถ้าเราล็อก
ส่วนถ้าเราล็อกก็จะมีเสียงแตรหนึ่งทีค่ะ แล้วก็กระจกก็จะพับลงไป
อืม อืม
ส่วนหน้าต่างอันนี้จะเป็นการแง้มกระจกเหมือนระบายความร้อนเลยค่ะ ก็ถ้าเราแง้มกระจกเขาก็จะแง้มลงมา
อ๋อเราไม่ต้องเปิดเองแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่ค่ะ หรือจะสั่งงานการใช้งานของพวกอ่าปรับอากาศในรถ หรือว่าเปิดทำความเย็นในรถเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะเลือกเปิดได้หมดเลย
ค่ะ อ่า
T Park ตรงเนี้ยค่ะ จะเป็นในเรื่องของการคล้ายๆ Pet Mode ที่เราอาจจะให้คนรออยู่บนรถหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะทำงานได้หนึ่งชั่วโมงแต่หนึ่งชั่วโมงเราต้องเข้ามาทำกดทำงานใหม่ หรือว่า เราอาจจะถึงที่รถแล้ว
ปกติสิบห้า สามสิบนาทีตอนนี้หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม
ส่วนการเปิดแอร์เราสามารถตั้งค่าเวลาได้ค่ะว่ากี่นาที ก่อนเรามาถึงรถสักสิบห้านาทีทำให้มันเย็นขึ้นก่อนก็ได้แบบนี้เหมือนกันค่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ลูกค้าจะใช้ในแอปพลิเคชันนี้บ่อยมากๆคือระบบช่วยเดินหน้าถอยหลังในตัวนี้ค่ะ
อืม อ่าเดินหน้าถอยหลังอย่างสมมุติว่า รถเราที่บ้านมีสองคันแล้วอาจจะจอดล้ำกันขึ้นมาเราก็อาจจะมีการถอยเดินหน้าถอยหลังโดยที่เราไม่ต้องลงจากรถเพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันอีกเครื่องเอออ่ะเดี๋ยวลองให้พี่เนท
ใช่ค่ะ หรือจริงๆที่ลูกค้าใช้บ่อยเนี่ยคือไปจอดในห้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนจอดเราลงได้แต่พอเรากลับมารถจอดข้างๆเรามันจอดเบียด
อ่า
เราก็สามารถให้ตัวเนี้ยค่ะแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถเลื่อนหน้าออกมาเพื่อให้ เราขึ้นรถได้ง่ายขึ้น
อ่าเดี๋ยวเราช่วยพี่อ่าฮะ
พอเรากดเข้าไปในแอปอะค่ะ เขาก็จะกระพริบไฟกระพริบไฟรอบคันแบบนี้คือพร้อมที่จะทำงานค่ะ
ค่ะ อ่า
ถ้าต้องการให้ถอยหลังเราสั่งกดถอยหลังค้างไว้ค่ะ
อ่า
ต้องการพอก็ปล่อยค่ะ เขาก็จะหยุด
โอเค
หรือเลื่อนหน้ากดค้างข้างหน้ามาค่ะ แล้วเขาก็จะขยับขึ้นมา
นี่ เราใช้ระบบมือสัมผัสเปล่าไม่ใช่เขามีระบบเซ็นเซอร์ถ้ามีใครตรวจเดินผ่านหรือว่ามีสิ่งกีดขวางเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเขาจะหยุดให้เอง
ใช่ค่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เดินผ่านเขาก็จะหยุดให้หมด
อ๋อ อืมดีนะ
โดยอัตโนมัติค่ะ
ดีนะ
ใช่ค่ะ
อา
พอเราใช้งานเส่ร็จเรากดออกเขาก็จะล็อกรถให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เสร็จการใช้งานจอดเหมือนเดิมได้เลย
อ่า
วัดแรงลมยางได้หมดเลยค่ะจากหน้าจอ การจอดรถตัวนี้ค่ะยังสามารถจอดอัตโนมัติได้ด้วย เพียงแค่มีเส้นก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้จอดให้ได้
อ๋อ
โดยที่เราอยู่นอกรถได้เลยค่ะ
จอดโดยที่เราอยู่นอกรถ
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องมีเส้นชัดเจนค่ะ
อ๋อต้องต้องอ๋อเหมือนตีเส้นให้ชัดเจน
เหมือนจอดเข้าซอง ใช่ค่ะ จอดเข้าซองในห้างเราไม่ต้องอยู่บนรถแล้วก็ได้ ลงมาจากรถแล้วก็อยู่ข้างๆรถคอยกด เขาก็จะทำงานอัตโนมัติเลย
โอ้ดีเหมือนกันเนาะ
นี่คือความอัจฉริยะของ
ถือว่า
XPeng จี
อื
หก คันนี้ค่ะ
มนอกจากที่เขาจะมีชิปชิปประมวลผลต่างๆ หรือว่า chipset ที่เขาให้มาเหมือนอยู่ใน คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งก็กลายเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี ที่ตั้งโต๊ะกลายเป็นรถยนต์แทน
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าคนลุกนะไม่หนาว <laughs> ไม่ใช่อ่าโอ้ถือว่าเทคโนโลยีนี้เขาก็มีมาให้ล้ำเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เห็นเขาบอกว่ามันมีโหมดที่เราสามารถนอนปิกนิกหรือว่านอนพักผ่อนในตัวรถ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้เหมือนกัน
มีเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นตัวนั้นจะเป็นการกดที่หน้าจอค่ะ เพราะเรานอนอยู่ในรถเราสามารถกดจากในรถได้เลย
อ๋อเราอยู่ในรถอยู่แล้วไม่ต้องใช้แล้วโทรศัพท์ใช้หน้าจอแทน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอ้ยก็ถือว่า ถือว่าคุ้มค่าราคาในการใช้แล้วไม่ใช่มีแค่ในตัว Long Range อย่างเดียว Standard
Standard ก็มีเหมือนกันค่ะ
มีเหมือนกันเพราะว่าระบบ
ใช้ได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย ระบบเดียวกันเลยค่ะ
ระบบเดียวกันทุกคนใช้งานเหมือนกัน
ต่างแค่ระยะทางแค่นั้นเอง
ถือว่าโอเคเลยอ้าวแล้วอย่างนี้นอกจากแอปพลิเคชันแล้วแล้วถ้าลูกค้าสนใจอยากจะติดต่อสอบถาม อยากจะเข้ามา test drive ต้องติดต่อทางไหนช่องทางไหนคะ
ติดต่อผ่านทางเพจของ XPeng ประดิษฐ์ธรรมก็ได้ค่ะ
อ่าแล้วถ้าพี่เขาหรือว่าลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วอยากติดต่อทางพี่เนโดยตรงทำไงดี
ได้ค่ะ ถ้าอยากให้นี่ดูแลก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ สอง ห้า สี่ ห้า แปด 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 ค่ะ ที่ปรึกษาการขายชื่อเนโกะค่ะ
โอ้พี่เนโกะอ่าโชว์รูม
ยินดีที่จะบริการค่ะ
XPeng เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะสาขานี้
เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นค่ะ
เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะ
วันอาทิตย์ก็ไม่หยุดใช่ไหม
วันอาทิตย์ก็ไม่หยุดค่ะเข้ามาได้ทุกวันค่ะ
อ่า ยกเว้นวันที่พี่เขาแจ้งหยุดทางเพจ
ใช่ค่ะ
อ่านี่ใครที่ได้เรียนรู้แอปพลิเคชันไปแล้วก็อย่าลืมนะคะเผื่อถ้าลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่กันแล้ว แล้วได้ตัวรถ XPeng ไปแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังข้องใจกับการใช้แอปพลิเคชันอยู่ อยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามได้เลย
สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ หรือลองเข้ามาสัมผัสการใช้งานตัวรถแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันโดยตรงที่โชว์รูมได้เหมือนกันค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำค่ะ
อ๋อ อ๋อวันนี้ได้ความรู้ได้การใช้งานแอปพลิเคชันจากทางพี่เนโกะไปก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เนโกะด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่มาเป็นแขกรับเชิญหรือว่าอาจิเป็นแขกรับเชิญให้พี่เขาก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้อ่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูม XPeng สาขาประดิษฐ์มนูธรรมด้วยที่ให้เราได้สามารถเรียนรู้แอปพลิเคชันสำหรับรถที่ไม่ใช่แค่โลกอนาคตและตอนนี้สามารถจับต้องได้แล้วอ่า
ใช่ค่ะ ในราคาที่จับต้องได้ด้วย
มีตั้งแต่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จนถึงราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จริงๆเขามีสองตัวแหละ เราก็ให้มันเยอะไปหน่อย <laughs> โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขออาจิก็ต้องขอขอบคุณพี่เนโกะด้วยที่มาให้ความรู้กับทางอาจิกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ